สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวาคนโก้ คนเก่าคนเดิมจ้า สาวแพรคนโก้ สุริโยบันทา มีแต่โก้ไปข้างหน้า เงินสิใช้ก็บ่ค่อยมีหลายปานใดเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ก่อนที่สาวแพรจะมาเล่าเรื่องดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะทุกคน สาวแพรก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะทุกคน ทั้ง 8,000 คนนะคะ โอ้โห เย่เย่เย่นะคะทุกคน ถึงยังไม่ถึงก็จะขออวยพรให้ตัวเองถึงไวๆนะทุกคน วันต่อไปก็จะประมาณ 10,000 คนผู้ติดตามนะคะทุกคน สาวแพรก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจสาวแพรนะคะทุกคน มื้อนี้นะทุกคน สาวแพรจะต้องขอมาอวยแล้วก็ชื่นชมประเทศไทยอีกเช่นเก่าเช่นเคยจ้ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นหยังสาวแพรคือต้องใช้คำนี้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าเรื่องที่สาวแพรจะเล่านี้มันอลังการงานช้างมากนะทุกคน คือแบบถ้าพ่อแม่พี่น้องได้ฮู้ได้ฟังแล้วจะตกใจนะทุกคนว่า โอ้โห นะทุกคนที่ฮู้จักกันมาหลายผาหลายปีนะทุกคน ที่มาเฮ็ดงานนำกันเนาะ สมัยแต่ก่อนอาจจะเคยแบบว่าได้ร่วมงานกันนะทุกคน แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือแบบต่างคนต่างแยกย้ายกันไปนะทุกคน ทุกคนคะ อย่าดูถูกอาชีพของแม่บ้านเด็ดขาดนะคะทุกคน เป็นหยังสาวแพรก็ต้องใช้คำว่าอย่าดูถูกอาชีพแม่บ้าน เพราะว่าเรื่องราวที่สาวแพรสิเล่านะทุกคน เกี่ยวกับแม่บ้านเนาะทุกคน ได้เงินเดือนเดือนละ 20,000 นะทุกคน คือทำได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง งานหนักไหม หนักทุกคน ถามว่าหนักมากไหม ไม่หนักมากเนาะทุกคน บ่หนักหลายทุกคน หนักแค่พอประมาณเนาะ ถามว่าเพิ่นได้เงินเดือนเดือนละ 20,000 นี่ทุกคน เพิ่นเข้างานจักโมง เฮ็ดงานจักโมงทุกคน เข้างานนะทุกคน อาจจะเช้าหน่อยนะคะ เข้างานตี 5 เนาะทุกคน เลิกงานก็ประมาณ 3 ทุ่มเนาะทุกคน เลิกงานคือแบบว่างเวียกอิหยังต่างๆ นี่ทุกคน เจ้านายกินข้าวกินน้ำเนาะ อาบน้ำเนาะทุกคน แยกย้ายกันไป แล้วก็ไปนอนไปพักผ่อนนะทุกคน เพราะว่าการที่เฮางานบ้านนะทุกคน เฮาบ่สามารถที่จะเลิกงานไวอยู่แล้ว เพราะว่าเฮาอยู่นำเจ้านายเนาะทุกคน กะเผื่อเจ้านายออกไปข้างนอกเนาะ กลับมานะทุกคน กะประมาณนั้นเนาะ กะเฮาก็ต้องดูแลเทคแคร์เพิ่นนะคะทุกคน สาวแพรเลยมีข้อสงสัยว่า ในประเด็นที่แบบว่าเงินเดือนเดือนละ 20,000 ทุกคน บางคนก็เว้าให้เนาะ โอ้ย สมาเลิกงานเดิกแท้จั่งซี้ แต่สำหรับความรู้สึกของสาวแพรนะทุกคน ในอัตราขนาดนี้ถือว่าคุ้มนะ ไล่เลี่ยนะทุกคน สภาพแวดล้อมหรือว่าปัจจุบันนี้เนาะ เงินเฟ้อขนาดทางฝั่งลาวนะทุกคน เดือนละ 20,000 คิดเป็นเงินกีบลาวทุกคน เท่าไหร่วะ ประมาณ 11 ล้าน 11 ล้านกว่านะทุกคน เดือนหนึ่ง 11 ล้านกว่า หาที่ใดได้พ่อแม่พี่น้อง คือสาวแพรจะบอกเลยว่าสาวแพรไม่ได้พาดพิงนะทุกคน สาวแพรไม่ได้พาดพิงเลยนะ คนที่เฮ็ดงานนะทุกคน ข้าราชการเนาะ ทางฝั่งลาวนะทุกคน ยังบ่ได้เงินเดือนเท่านี้ซ้ำพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือสาวแพรเว้าเรื่องจริงนะทุกคน เป็นหยังเพราะเว้าเรื่องจริง เพราะว่าตอนแรกอะ น้องเพิ่นก็บ่ได้เถิงขนาดนี้ทุกคน ได้แค่ 17,000 เนาะ ได้แค่ 17,000 แต่ทีนี้หั้นคือเอื้อยของเพิ่นนะทุกคน ลากลับบ้านไปเนาะทุกคน ไปซอยพ่อแม่เนาะ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนะทุกคน เบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะ ไปดูแลพ่อแม่ทุกคน เพราะว่าเฒ่าเอื้อยของเพิ่นก็เป็นเอื้อยกกหมู่เนาะ ที่อายุหลายนะทุกคน กะรุ่นราวคราวเดียวกับสาวแพรนี่แหละ ก็ 30 กว่าเนาะ ก็เลยกลับไปดูพ่อแม่เนาะทุกคน บัดนี้ก็เลยเหลือแค่คนงานน้อย เหลือแค่สองคน จากที่มีแบบสี่คนหรือว่าสามคนเนาะทุกคน จากที่มีสี่ เพราะว่ามีแม่บ้านแล้วกะคนเฮ็ดกับข้าวเนาะทุกคน เพิ่นก็เลยแบบว่าเหลือแค่สอง บัดนี้เหลือแค่สอง เพิ่นก็เลยเพิ่มให้นะทุกคน เพิ่มให้เดือนละ 20,000 ถามว่าในระยะเวลาที่เฮาเฮ็ดงานนี่ ตื่นมาตั้งแต่ตี 5 นี่ หลักๆ นี่คือเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่ หลักๆ นะทุกคน ที่ตื่นมาแต่เช้านี่ก็บ่ได้แม่นตื่นมาอิหยังดอก ก็คือตื่นมาเพื่อจะเตรียมของเนาะ นิดๆ หน่อยๆ ส่งน้องไปโรงเรียนทุกคน เพราะว่าน้องต้องไปโรงเรียนเนาะ น้องต้องไปโรงเรียนประมาณ 6 โมงทุกคน พอไปฮอดโรงเรียนก็น้องต้องออกจากบ้านนี่ประมาณ 6 โมงครึ่งเนาะทุกคน พอไปฮอดโรงเรียนฮอดอิหยังก็เกือบ 7 โมง 7 โมงถึง 8 โมงนะทุกคน เฮาก็เลยเตรียมตัวเนาะ เพื่อจะได้ไปส่งน้อง พอไปส่งน้องแล้ว ถามว่าหลังจากที่ไปส่งน้องไปโรงเรียนแล้วนะทุกคน เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ กะเพิ่นกะเฮ็ดงานทั่วไป แล้วก็มาจ่ายตลาดตะลีนะทุกคน แต่ว่าสิ่งสำคัญที่ดีก็คือเฮาไปจ่ายตลาด แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดกับข้าวทุกคน มันก็เลยบ่ค่อยเมื่อยปานใดเนาะ กับข้าวนี่ คนที่เคยเฮ็ดกับข้าวทุกคน เพิ่นบ่อยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นอายุ 60 กว่าปีแล้วนะทุกคน เพิ่นเป็นคนไทยเนาะ เพิ่นก็เลยแบบว่าเกษียณแล้วเนาะทุกคน เพิ่นก็เลยแบบว่าขอลากลับบ้านไปพักผ่อนเนาะ ก็บ่เฮ็ดงานนะทุกคน เพราะว่าเพิ่นอยู่มาประมาณ จากจุดๆ นั้นเพิ่นอยู่มาประมาณ 10 กว่าปีเนาะทุกคน 15 ปี 16 ปี และอันนี้คือเรื่องจริงนะ เพราะว่าจะมีหมู่ของสาวแพรเนาะ ที่เพิ่นเคยเฮ็ดงานบ้านนะทุกคน เพิ่นเคยเฮ็ดงานบ้านแบบว่าหลายปีขนาด เฮ็ดในบ่อนนั้น 10 กว่าปี ประมาณ 16 ปีนะทุกคน เฮ็ดอยู่ในบ่อนนั้นเนาะ ตั้งแต่เงินเดือนสมัยนั้นเงินเดือน 5,000 จนกระทั่งเงินเดือน 16,000 นะทุกคน อยู่ได้จั่งใด คือแบบ สาวแพรขอชื่นชมนะทุกคน นี่แหละเป็นเหตุผลหนึ่งที่บางคนคิดว่า เอ้ย เป็นแม่บ้านนะทุกคน เอา สาวแพรจะขอเล่านอกเรื่องนิดนึงนะทุกคน บางคนก็มักจะถามว่าสาวแพรทำไมชอบพูดแต่เรื่องเดิมๆ คือมันฝังใจนะทุกคน ได้โปรดพินิจพิจารณาแล้วเข้าใจ แพรด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเราโดนมาเยอะมาก แพรโดนมาเยอะมากนะทุกคน คนที่ว่าให้แพรนะ คือบางคนก็จะบอกว่า โอ้ย น้องหมู่เจ้าก็ไปใช้แรงงานขัดโถส้วมโถขี้เขานะทุกคน ก็คือเว้าแบบสารพัดให้เฮาเนาะทุกคน จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ แต่ว่าทุกคนนะคะ ผลดีมันมาจากตรงไหน เฮ็ดหยังก็แล้วแต่นะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ใจ เฮ็ดด้วยงานที่ว่าสุจริต เฮ็ดด้วยใจรักนะทุกคน ทำในสิ่งที่ชอบ รับผิดชอบในสิ่งที่ทำนะทุกคน และผลจะตอบแทนเรามาอย่างดีงามนะทุกคน นี่ก็คือเรื่องราวดีเนาะที่สาวแพรอยากจะเล่านะทุกคน ในช่วงที่แบบว่า เรื่องบางคนที่แบบว่า มึงอยู่ไทยนั่นแหละ บ่ต้องมาประเทศลาวเด้อ เป็นขี้ข้อยขี้ข้าเขาอยู่หั้นเนาะทุกคน อยู่หั้นแล้วบ่ต้องมาเด้อ อีลาวลืมชาติจั่งซั้นซี้ทุกคน คือสาวแพรจะพ้อมาเลยเยอะหลายเนาะ เพราะว่าช่วงนี้สาวแพรอาจจะเครียดคิดเกี่ยวกับโน่นนี่นั่นนะทุกคน บางคนก็เว้าให้สาวแพรเนาะ สาวแพรก็บอกเลยว่าขอบคุณเนาะ ขอบใจหลายๆ ที่อวยพรให้นะทุกคน ในระยะที่สาวแพรบอกเลยว่า ในระยะที่พ่อแม่สาวแพรแข็งแรงนะทุกคน แบบว่าเพิ่นอยู่ดีมีแฮง สาวแพรก็ยังจะยืนยันว่าสาวแพรก็ยังจะขอทำงานอยู่ในประเทศไทยนะทุกคน ยังจะขออาศัยเพิ่งพาบารมีพ่อแม่พี่น้องของคนไทยอีกต่อไปอีกนานนะทุกคน สาวแพรไม่ขออะไรมากมาย ขอแค่พ่อกับแม่ของสาวแพรเพิ่นอยู่ดีมีแฮงนะทุกคน บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยบ่โซนะคะทุกคน ก็ขอให้เพิ่นมีสุขภาพที่แข็งแรงนะ สาวแพรก็จะทำงานอยู่ประเทศไทยอีกต่อไปนะคะทุกคน เพื่อจะได้มีเงินเก็บเนาะทุกคน และก็ซื้อในสิ่งที่สาวแพรอยากซื้อนะทุกคน สร้อย แหวน เงินทองนะทุกคน ที่เราอยากได้เราก็ต้องซื้อเก็บไว้นะทุกคน อันนี้ก็คือเรื่องราวดีๆ นะทุกคน บทสรุปนะทุกคน ก่อนจะจบคลิปนะ งานที่สาวแพรเว้าถึงอะ คือน้องเพิ่นจะบอกเลยว่าโอเคนะทุกคน แต่ว่าเพื่อเพิ่นจะได้เงินเดือน 20,000 ทุกคน เพิ่นก็ต้องแบบว่าผ่านอุปสรรคมาต่างๆ นานาทุกคน เพราะว่าเฮ็ดงานมันก็จะหนักแน่เนาะ คือหนึ่งกรณีหนึ่งตื่นแต่เช้าทุกคน ตื่นตั้งแต่ตี 5 หรือบางครั้งก็ตี 4 ครึ่ง ก็คือแล้วแต่ ถามว่าเฮ็ดงานตลอดเลยบ่ ก็บ่ได้เฮ็ดตลอดดอกทุกคนเนาะ พอน้องไปโรงเรียนนะ น้องไปโรงเรียนก็มีเวลาพักผ่อนเนาะทุกคน ก็นิดๆ หน่อยๆ เนาะ แล้วก็มาแบบทำความสะอาดบ้านอิหยังอิหยังต่างๆ นะทุกคน แต่ว่าปัญหามันก็คือแบบว่าเพิ่นแบบ นี่แหละ เพราะว่าจากที่เฮาเคยสบายเนาะทุกคน แต่ว่ามันก็จะยุ่งยาก เพราะว่าปกติเพิ่นตื่น 7 โมงนะทุกคน แต่แปรผันมาตื่นตี 5 หรือตี 4 ครึ่งเนาะทุกคน มันก็เลยจะปรับเปลี่ยนเวลา แต่บอกเลยว่า น้องเขาอยู่มานานแล้วนะทุกคน อยู่มาหลายปีแล้ว อยู่มาประมาณ 7-8 ปีนะทุกคน ขั้นต่ำเนาะ บ่อนที่สาวแพรเล่านี่ทุกคน คือเพิ่นอยู่มานานแล้วนะทุกคน และเอื้อยของเพิ่นนั้น ที่ว่าลากลับบ้านนะ คือเพิ่นอยู่มา 10 กว่าปีแล้ว ประมาณ 15 ปีนะทุกคน ได้เงินเดือน 17,000 18,000 นะเนาะ จากที่เงินเดือนแค่ 5,000 นะทุกคน ก็คือเรื่องราวดีๆ เนาะ ที่สาวแพรอยากจะบอก และสิ่งสำคัญก่อนจะจบคลิป สาวแพรก็อยากขอแนะนำเนาะ พ่อแม่พี่น้องคนลาวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยในช่วงนี้เนาะ ถ้าพ้ออุปสรรคนะทุกคน ก็ขอให้อดทนสู้ๆ เนาะ ถ้าเฮาสู้บ่ไหวหรือว่าเฮาอดทนบ่ไหว ก็ขอให้พินิจพิจารณาเนาะทุกคน เปลี่ยนงานเปลี่ยนสถานที่นะทุกคน อย่าทนอยู่ สาวแพรเชื่อว่าเนาะทุกคน บางบ่อนอาจจะดี แต่บ่แม่นดีสำหรับเฮา บางบ่อนอาจจะแย่ แต่อาจจะดีสำหรับคนอื่นนะคะทุกคน ปะปนกันไป บางคนนะทุกคน เราอยู่กับเขาแล้วเขาอาจจะชอบในบุคลิกของเรา แต่บางคนเราอยู่กับเขาแล้วเขาอาจจะไม่ชอบในบุคลิกของเรา มันเป็นเซนส์นะทุกคน ที่เซนส์นะ ที่แบบมันถืกกันแน่ บ่ถืกกันแน่ ทุกคน เฮาต้องเปลี่ยนแปลงเนาะ เฮาก็ต้องปรับปรุง ถ้าเฮาปรับปรุง เฮาเปลี่ยนแปลงแล้วว่า โอเค มันยังสามารถเข้ากันบ่ได้ สามารถแบบว่าจูนกันบ่ได้นะทุกคน เราต้องเปลี่ยนแล้ว อย่าทนในสิ่งที่ไม่ควรทนนะทุกคน แต่เราต้องคิดว่า เราพยายามให้ดีที่สุดแล้ว แต่ถ้ามันที่สุดของที่สุดแล้วก็คือแยกย้ายนะคะทุกคน โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจแพรวานะคะ ก่อนจะจบคลิปก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรวาคนโก้ด้วยนะจ้า ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ